สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Easy Japanese by อิ๋วค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็จะจำลองรูปประโยคที่ต้องใช้ในร้านอาหารญี่ปุ่น ว่าเราจะได้ยินรูปประโยคประมาณไหน ก็คืออิ๋วก็ทำเป็นสถานการณ์จำลองให้ดูนะคะว่าถ้าเกิดเราไปร้านอาหารที่ญี่ปุ่นเนี่ยเราจะเจอรูปประโยคประมาณนี้นะ แล้วก็คือเวลาสั่งใช่ไหมคะ คือคลิปก่อนๆน่ะอิ๋วมีการสอนไปแล้วไม่ว่าจะคำว่าคุดาไซในกรณีร้องขออะไร แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็คือจะเริ่มเข้าสู่สถานการณ์และก็คือถ้าเมื่อเราเนี่ยไปร้านอาหารเนี่ยเราก็นำคำที่คลิปก่อนๆที่อิ๋วสอนมาเนาะนำมาเป็นรูปประโยคและเราลองพูดและสนทนาเพื่อให้ฝึกการใช้ จริงๆแล้วก็คือในไทยเนี่ยก็จะมีร้านอาหารญี่ปุ่นที่คนญี่ปุ่นบริการอยู่นะคะ ก็คือเราสามารถ ถ้าเราไปใช้บริการเราจะได้ฝึกการฟังอะค่ะ เพราะว่าเขาก็จะยังพูดคำประมาณนี้อยู่ เขาก็คือ อย่างเช่น อิราไซมาเซ คือร้านอาหารญี่ปุ่นทุกร้านเนี่ย เวลาเราไปเราจะได้ยินคำนี้ ก้าวเข้าไปปุ๊บคือได้ยินเลย อิราไซมาเซ อันนี้ก็คิดว่าเพื่อเป็นการฝึกการฟังและก็ทำความเข้าใจเมื่อเวลาเราไปที่ร้านอาหารญี่ปุ่นว่าเราจะต้องเจอรูป รูปการลักษณะการยังไง แล้วก็เราจะพูดหรือตอบโต้ยังไง ก็หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถพูดเวลาไปสั่งอาหารหรือว่าอาจจะช่วยในเรื่องการสั่งอาหารที่ร้านอาหารอย่างนี้นะคะ ก็เลยหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ลองไปดูกันค่ะ いらっしゃいませ。何名様ですか？
ひとりです。
はい。お席にご案内します。こちらへどうぞ。すみません。メニューをください。はい。ありがとうございます。何しようかな。
これとこれでいい。すみません。ご注文は？お飲み物はいかがですか？あの、お好み焼き一つ、飲み物はコーラでお願いします。かしこまりました。少々お待ちください。あー、来ました。いただきます。もういっぱいだ。เมื่อเราทานเสร็จนะคะ เราจะพูดว่าโคจิโซซามะเดชิตะในกรณีที่มีคนพาเรามาเลี้ยงอาหารนะคะ ก็คือจะกล่าวขอบคุณสำหรับอาหารมื้อนี้ แต่ถ้าในกรณีที่เรามากินเองก็ไม่ต้องกล่าวก็ได้นะคะ แต่ก็คือตามมารยาทการทานอาหารของญี่ปุ่นก่อนทานเราจะพูดว่าอิตาดากิมัส และหลังจากทานเสร็จนะคะ ในกรณีที่มีคนอาจจะพามาเลี้ยงหรือพามาทานเราก็จะขอบคุณเขาหลังจากทานเสร็จว่าโคจิโซซามะเดชิตะ อันนี้ก็เป็นมารยาทในการทานนะคะ ทีนี้ต่อมาเมื่อเราทานเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราจะเรียกเก็บเงินเราจะพูดว่าเช็คคุโอเนไงชิมัส すみません เช็คคุโอเนไงชิมัส ก็คือคิดเงินด้วยค่ะ เขาก็จะมาคิด แต่ที่ร้านที่ญี่ปุ่นนะคะ บางทีก็จะมีบิลนะคะ วางอยู่ที่โต๊ะให้เราหยิบบิลเนี้ยถือไปที่เคาน์เตอร์ แล้วก็ไปเช็คเงินที่เคาน์เตอร์ได้เลย อันนี้ก็จะเป็นสไตล์ร้านอาหารญี่ปุ่นนะคะ หวังว่าจะมีโอกาสได้นำไปใช้หรือว่าอาจจะนำไปใช้การสอบหรืออาจจะไปใช้ในร้านอาหารญี่ปุ่น ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ คลิปนี้ก็ขอบคุณมากค่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆสำหรับการเรียนภาษาญี่ปุ่นเบื้องต้นนะคะ บาย